เดี๋ยวเราคอสเพลย์เป็นเซนิสึแล้วเราวิ่งหาเนซึโกะใครก็ได้นะ
<laughs> เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เรื่องนี้สุดยอดเฮ้ยดีดีดีจริง
ต้องดูครับ
ผม
ดูอนิเมะจบแล้วต้องดูอ่านมังงะมาแล้วก็ต้องดูฟัง
ผมดูเลยที่ผม
spoil แล้วก็ต้องดูผมบอกเลยดีมาก
เออ <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง gino_chayanin เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป ไอ้นี่ไปดูหนัง ไปดูหนังกับเพื่อน เราไปดูอะไรกันนะยายบ่าใช่ป่ะ
ยายบะ
ยายบ่าเดอะมูฟวี่ใช่ไหม
ได้
ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปสยามผมเพื่อไปดูยายบ่าเดอะมูฟวี่นะแต่เราไม่ได้ไปดูธรรมดาผมเพราะว่าเราไปดูเป็นรอบพิเศษนั่นเองครับผมก็จะมีพวก
แมวครับ
ไม่ใช่ <laughs> ก็จะมีพวกนี่ของขวัญ ต่างๆ นานามากมายหลายประการนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไล่ๆถามเพื่อนแล้วกัน ไอ้ที่เราไปดูเราได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างนะ
อ่าได้ของ
ได้ของเหรอเอ้ยได้เอ้ยได้พวก
ใช่
ของอะไรสัมมนาคุณทั้งหลายแหละไอ้พวกอะไรนะรูปรูปภาพเหรอ
ใช่
มี
โปสเตอร์
มีโปสเตอร์ที่เราจะได้
อ่า
แล้วก็มีสุ่มกาชาสองใช่ไหม
แล้วก็มีตั๋ว
ที่สุ่มกระทาต้องไปถ่ายรูปเอา
อะไรนะ
ที่สุ่มกาชาต้องไปถ่ายรูป
ที่สุ่มกระชาปอง
ประมาณห้าอันแล้วก็ จะได้ติดตั๋วสองครั้งมั้ง
ถ่ายรูปนี่คือ
ตรงตรง
เท่าไหร่
ถ่ายรูปกับ standee
ต้องต้องต้องเสียตังค์วะ
ไม่ต้องไม่ต้องเรามีบัตรพิเศษเราได้ฟรี
ไม่เสีย
อุ้ย
อ๋อเราเราเราได้ฟรีเพราะเราเรามีบัตรพิเศษนะผม อย่าตกนะ
เออ
เดี๋ยวโบอีก
ถ้ากูตกกูก็ลากพวกมึงไปด้วย
<laughs> คอนเทนต์ล่าสุดที่ผมทำก็ปีนต้นมะยมแล้วมันเป็นไลฟ์เมื่อคืน แต่ <laughs> ปีนติดเก็บมะยม เป็นไลฟ์ใน YouTube ก็เดี๋ยวเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วเอาล่าสุดเลยแล้วกันที่ไม่ใช่มะยม ก็คือผมถ่ายนี่คลิปนั่งเรือคลองพดุงว่าผมเป็นเรือไฟฟ้านะ ก็ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไป รอถึงสยามกันเดี๋ยวผมถ่ายเป็น timelapse ไป
Já viu rico namorar pobre?
ถึงแล้วครับทุกคน
บอกไปอ๋อขอบคุณที่เลี้ยงครับ
ตอนนี้เราก็มีเสียจ่ายให้ผมเลยไม่ต้องจ่ายดูหน้าเสียไหมเออเหรอ โอเคโอเคครับผมก็เดี๋ยว ไป แล้วเราเตรียมเดินไป
เล่นคนเดียวก็ได้
ตอนนี้ก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้ว ก็ผมจะเดินมาถึงที่พวกผมนี่เดินกันไปกี่ก้าวก็ไม่รู้นะครับผม
เก้าคนละเก้า
เก้าคนละเก้า ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตรงส่วนที่เขาจะแบบว่าเรียกว่าไงจัดงานกันนะครับผมก็ นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู คนคอสเพลย์ทั้งหลายครับผม แล้วก็ ไปดู อะไรวะไปดูงานข้างในก่อนว่า ไอ้คนตีกลองนี่มันตีอะไรอยู่นะครับผมไปดูไปดูไป สวัสดีวิฟ
มึง
ไปดูกันเถอะ
ได้ข่าวเรามางานคิเมซิโนะใช่ปะ ดราก้อนบอลใช่ไหม
นั่นมัน นั่นมันหลงพวก มันหลง
เดี๋ยวจบ
มันหลงมาได้ยังไงกัน
จบงานค่อยมาซื้อแล้ว
นั่นเอาไว้ตอนนี้ไปขอโทษโนบิตะ แล้วอะไรนะมันจะพูดว่าอะไรนะ
ฮะ
โดเรมอนพูดว่าอะไรที่ประโยคประโยคเด็ดประโยคเด็ด ขอโทษอะไรทั้งอย่างอ่ะ เนี่ยโดเรมอนอ่ะไปเราไปดูซันกันดีกว่าว่าเขาต่อแถวอยู่ตรงไหนกัน นู้นอยู่นู่น ไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเราคอสเพลย์เป็นเซนิสึแล้วเราวิ่งหาในสิบหกใครก็ได้
<laughs>
สนุกอะฮะงานนี้
เขาลืมต่อเน็ตครับเขาลืมต่อเน็ต เฮ้ย เฮ้ยจะเล่นจะโดนท้องกูมาถึงนี่
ได้นะยูไม่โดนะโคโรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดเรื่องผิดเรื่อง
เอาแล้วเอาแล้ว ไปครับเพื่อน
ความมิฟในตัวถูก
เกินเกิน ใจเย็นใจเย็น มือจ้ะ นี่ดิ
ชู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 
แท็บไปด้วยนี่ ดูหน้านี้ดิ ไอ้ยี่นี่ไม่เคยวิ่ง ซื้อป๊อปคอร์นรสอะไรครับ
รถป๊อป
เฮ้ยไอ้แค่นี้วอนตีนเลย
พอตัวรถชีมรถอะไรหมูหมูรถอะไร
รถชีส รถไฟ
อ่ะขอนี้รัน
<laughs>
รถอะไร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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
หนังเริ่มยังเนี่ย
โฆษณาโฆษณาดนตรีไง
โฆษณาโฆษณา ลงสิบเอ็ดเลยตกใจ
ไปแล้วถึงเวลาแล้ว ครับผมเดี๋ยวเข้าห้องในเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่ให้ถ่ายอะไรข้างใน
เอ๊ะถ่ายถ่ายหนังทั้งเรื่องเลย
จบแล้วครับผมเดี๋ยวนี้จบแล้ว เป็นไงกันบ้างครับผม
ดูจบความรู้สึกหลังดูจบนะครับ คืออยากจะเป็นเสาหลักครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว ร้องไห้ไหมครับ
อ่าไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ยเห็นกันหมดอันนี้เป็นไงครับผม
ไอ้สัส
เยี่ยมเยี่ยมตายอ่ะ
ได้ยินแต่เสียงสะอื้นอ่ะ
รู้สึกไงครับ
นั่งข้างๆมันได้ยินแต่เสียงสะอื้นอ่ะ
ได้ยินเสียงสะอื้นคนนี้เหรอเป็นไงครับคนนู้น
อยากดูภาคต่อไปเห็นโคคูชิโบ
อยากดู ใช่เหรอ
อยากเห็นภาคขึ้นหนึ่งอ่ะ
หนึ่งล้านเต็มสิบก็ไม่พออ่ะ
ผ่านแล้วก็เพลง
โคตรดี
หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเต็มสิบก็ไม่พอเหรอเฮ้ยว่าเรื่องนี้สุดยอดเฮ้ยแต่ดีดีดีจริง
ต้องดูครับ
ผม
ดูอนิเมะจบแล้วต้องดูอ่านมังงะมาแล้วก็ต้องดูฟัง
ผมดูเลยที่ผม
spoil แล้วก็ต้องดูผมบอกเลยดีมาก
เออ <laughs> มีซึ้งก็มีซึ้งผมผมก็แบบมี stun stun อยู่นะมีติด stun อยู่นิดหน่อยแต่แต่ไม่แต่ไม่ร้อง
โนโนโนไม่โดน spoil ไง
ไม่ร้องเลยไม่ร้อง
มันเลยหนุก
ขนลุกทั้งเรื่องเลยเฮีย
หนุกหนุกว่าคนลุกเรื่องเลยผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราไปหาคนมาถามด้วยหาใครก็ได้สักคนมาถามถามเล่นว่าเข้าไปดูแล้วเป็นไงบ้าง สึกหลังดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันสนุกมากพี่ แล้วก็เนื้อเรื่องเขาสนุกเลยแต่ฉากสุดท้ายมันแบบ
สนุก
จะร้องไห้พี่มันเศร้ามากเลยอ่ะ
จะร้องไห้ แล้วแล้วมีใครในกลุ่มร้องบ้างไหม
ไม่มีเลยพี่
ไม่มีใช่ไหมหรือว่าใจแข็งกันอยู่แต่โอเค
ครับ ใจแข็งอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวผมคงได้มารับของแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทีเดียว
ผมก็อยากจ่าย
ดูที่มีอะไรบ้าง
ของกูอันนี้ของกู
เออขอนี้แล้วกัน กูเจอแล้ว
เป็นงคู่ของกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมีแต่ทันจิโร่เดี๋ยว เอามา
บัตรกลัว B B หกอ่ะ
บีบีแปด
อ่ะ บีแปดนี่ บีเก้า
ไอ้เหี้ยไอ้คุณนั่งผิดที่แน่เลย
ไปแยก
อันนี้เป็นอะไรวะ
ไม่เป็นไรหรอกมาด้วยกันอยู่แล้ว
เมกา
ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย อ้ามแลกกันขอร้อง
no เราชอบเนซึโกะเหมือนกัน
ขอร้อง please
เอ้ยของใครเนี่ยไม่มีกูขอนะ
ของริวอ่ะอะไร
ของริว
ใส่ของ
เออของกูนี่วะแต่เขาหน้าฮาจิโร่ใช่ปะกูได้เซอิสึ
ใครมีของเรนโงคุบ้างกูกราบเลย
ขอเนซุโกะนะขอร้องขอเนซุโกะ
ไม่ใส่ของมีทุกคน
ใส่ของมีทุกทุกตัวไม่ใช่เหรอ
มีกี่ยูปะล่ะ
please ไม่มีอ่ะ
โอ้
มึงเมาไหมเนี่ยเมกา
please
อ่าก็ได้ก็ได้แรกแรก
thank you ได้เนซุโกะ
อยากได้แมสอ่ะ
ขอบคุณครับ มานี่ตั๋วแล้วก็นี่ข้างหลังไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวเราจะไปแกะอีกทีครับผมก็ดูจบแล้วนะไม่มีอะไรมากก็รู้สึกว่า เป็นการ์ตูนที่ทำออกมาได้ อลังการงานสร้างแล้วก็โคตรดีครับผมบอกแค่นี้แล้วกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูเอ่อตัวงานนิดหน่อยว่าเขาเปิดเต็มที่หรือยังไปดูกันก่อน มีบอร์ดด้วย ไม่ใช่บอร์ด เอ๊ะ อะไรนะ spoil เรืออัน ไม่ไหวกันไหมวะ อันนี้ผมเป็นในงานนะ ไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างดีกว่าเมื่อกี้ตอนแรกๆเห็นไม่ค่อยชัด ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกชุดนะใช่ป่ะ เสื้อผ้าขาย อยากได้ เลยเดี๋ยวค่อยซื้อไม่รีบ คืออะไร ไปเดินดูร้าน figure กัน ครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ผมอาจจะไม่ได้เดินดูเลยมากผมเพราะว่ารีบกลับบ้านมานะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเตรียมตัวไปพัทยาผม ก็คลิปต่อไปให้เป็นคลิปไปดูพลุครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้าง ผมได้อะไรมาบ้างดีกว่าไม่ได้เราเพราะผมได้คนเดียวนะ <laughs> กับเพื่อนๆ ก็ผมมีได้นี่ ครับผมเป็นรูป ตัวเหมือน picture board เลยอะเหมือนเหมือนเหมือนบอร์ดแผ่นกระดาษเดี๋ยวผมยื่นมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนี่ครับผม เป็นเหมือนกระดาษแผ่นกระดาษหนาๆนะเนี่ยเป็นกระดาษหนาๆอันนี้เลยที่ได้มาเป็นรูป ของรถไฟ นิรันดร์นะครับผมที่เราไปดูกัน ก็จะมีนี่ ตัวอสูรที่เป็นรถไฟนะผมรถไฟทั้งคันเลยนะเป็นอสูรที่เป็นรถไฟทั้งคันเลย แล้วก็มีนี่ พระเอกของตอนนี้นะครับผม <laughs> มันไม่น่าตายอ่ะแต่เอออุ๊ย spoil ขอโทษ เฮ้ยเอาเป็นว่า จริงๆ ผมว่าใครอ่านมังงะมาแล้วก็มาดูเหมือนผมก็คงจะรู้แหละนะเราคงไม่ว่ากัน แต่ก็บอกเลยว่าผมว่าตอนนี้เป็นอะไรที่สนุกมาก แล้วก็บอกเลยว่าซึ้งมาก บอกเลยว่าซึ้งทำออกมาซึ้งมาก ผมเป็นอะไรที่แบบ ตื้นตันใจอะตอนดูแล้วแบบเฮ้ยแม่งเก่งขนาดนี้เลยอ่ะมันไม่น่าเลยจริงๆ มันเก่งมากไอ้นี่มันแบบ เปิดมาตอนแรก ผมบอกแค่นี้แล้วกัน เปิดมากูก็ อือไม่ อือไม่ <laughs> ตลอดเลยพูด พูดเยอะมากอือไม่เนี่ยอือไม่กินตลอดเลย ตัวนี้ เปิดมานั่งอยู่บนรถไฟ อือไม่อือไม่ตลอดเลยครับผมก็นี่มันเข้าช่วงเนื้อหา spoil นะก็นั่นแหละผมบอกแค่นี้แล้วกัน ที่เหลือก็ไปดูเอาบอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็ดีเพราะผมรีบๆไปดูกันนะ งานคอสเพลย์ผมก็ไม่ได้ไปดู กาชาก็สุ่มไม่ทันนะผมถึงจะเข้ารอบพิเศษก็เถอะเพราะว่า คนมันเต็มไม่ทันจริงๆครับผม แล้วก็นี่ ตั๋ว ผมบอกว่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ the best อะเป็นตั๋วที่แบบไม่เคยเห็นอะว่ามันจะมีแบบ เฮ้ย สกรีนเป็น Demon Slayer เออ เอาดิเนี่ยสกรีนเป็นการ์ตูน แล้วก็เนี่ย เป็น Mugen Train สุดยอดเป็นรถไฟเลยเป็นรูปรถไฟเลย นี่ก็เก็บมานะผมผมบอกเลยผมนั่งที่ฮอสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดโมงที่นั่ง บี แปด เฮ้ยซาบซึ้ง ผมอยากไปดูอีกครั้งเพื่อนผมก็ไปดูรอบสองนะแต่ผมไม่ได้ไป ก็ได้ตัวนี้มาผม เป็นป้ายห้อยคอนะเนสโกะครับผม คามาโดนเนสโกะ ผมได้นอนมาเพราะว่าในไปดูในคลิปได้ผมเอ่อไปแลกขอขอน้องอ้ำมาอ้ำก็ให้ผมอ้ำใจดีมากบอกเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ได้ทันจิโร่หมดเลยมีอ้ำได้เนสโกะคนเดียวแต่ผมขอมาอยากได้มากขอบคุณอ้ำแล้วครับผมที่ให้ผมมาเพื่อนรักเลยอ่าแล้วก็นี่ข้างหลังก็จะเป็นนี่เหมือนเดิม เป็นเหมือนอันนี้เลย เหมือนกันแต่เป็นอันนี้เป็นแนวตั้ง แล้วก็อันนี้เป็น แนวนอนนะครับผม สองอันนี้แล้วก็มี อันนี้ครับผมอันสุดท้ายแล้วเป็นที่ห้อยคอนะ อย่างดีเลย แล้วก็เป็นลายนี่เป็นลายเป็นลายตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับนี่เลยแล้วก็มีเนซึโกะกับทันจิโร่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นเซนิสึ กับตัวนี้ นี่เลยครับผมก็ จบไปแล้วนะ ไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้างแต่ผมไม่ได้ถ่ายตัวงานต่อนะก็บอกเลยว่ามันจริงๆมันน่าอยู่ดูนะงานตัวงานเพราะว่ามันมีเล่นกิจกรรมอะไรมากมายเลยเพื่อนผมเมกาก็อยู่ต่อก็ได้ไปตอบคำถามได้ได้หนังสืออะได้มังงะมายี่สิบเอ็ดตอนทั้งหมดเลยฟรีๆเพราะว่ามันตอบตอบให้มันให้ตอบเกี่ยวกับอสูรว่าอสูรอะไรบ้างอะเออมันตอบได้ชนะได้ที่หนึ่งมันเลยได้อสูรแบบเอ้ยไม่ใช่มันเลยได้มังงะทั้งแพ็คเลยตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ยี่สิบเอ็ดเลยอะเฮ้ยแบบสุดยอดมากแล้วมันก็ ให้เนี่ยผมได้ให้ตัวหนังสือนะตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึง ตอนที่ไม่ใช่ตั้งแต่ตอนที่เจ็ดถึงตอนที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะผมให้ผมมาให้ผมมาอ่านนะผมก็ เป็นการ แบ่งแบ่งให้เพื่อนนะครับผมเพราะว่าตัวจริงๆตัวเมกามีหนังสืออยู่แล้วไงได้มาใหม่ก็เลยเอาอันใหม่แล้วก็เอาอันเก่าให้ผมนะก็ตามนี้เลยก็เป็นยังไงบ้างผมสำหรับ คลิปนี้นะบอกเลยพาไปดูนี่ก็ คุ้มคุ้มจริงๆเป็นการไปดูหนังที่คุ้มมากเพื่อนๆพาไปผมแนะนำมาแต่ผมก็เป็นแฟนคลับ เรื่องคิเมซุโนะยายบะอยู่แล้วด้วยนะผมก็ บอกเลยว่าสนุกจริงใครไปดูมาแล้วบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะผมหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะก็สามารถบอกได้นะผมว่าจะไปดูไหมแล้วก็สามารถถ่ายถามกันได้ว่ามันเป็นยังไงเหรอพี่หรืออะไรได้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ผมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊ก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 ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปดูหนังต่อไปไม่ใช่ทำคลิปต่อไปครับผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นการไปถ่ายคลิปที่รู้มีความสุขที่สุดแล้วเพราะว่าตัวผมเป็นคนชอบอนิเมะด้วยไงคลิปต่อไปเป็นคลิปไปดูพลุนะผมก็อย่าไปลืมเอ้ยอย่าลืมไปติดตามดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายคุ้มมากไงจัดไฟสวยปะ